หยอดยังไงนะครับ ถึงจะไม่เสียเงินฟรีนะครับ กับเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนหรือยังก็ไม่รู้นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้ซักผ้านะครับ ซักผ้าด้วยเครื่อง ซักผ้าฝาเดียวเป็นฝาบนนะครับที่บ้านนะครับ แต่ว่าเครื่องซักผ้าเรานั้นนะครับ ปกตินะครับ มันก็ไม่ได้แห้งเลยนะครับเหมือนกับเครื่องอบผ้าที่ ร้านเครื่องอบผ้านะครับ ที่เขาทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ครั้งหนึ่งนะครับ เคยเสียเงินฟรีนะครับ ที่เครื่องอบผ้านะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่า ทำไมผมเสียเงินฟรีนะครับ ให้เครื่องอบผ้านะครับ ประหยัดเหรียญ40 บาทนะครับ แต่ว่า หยอดไปแล้วนะครับ กด สตาร์ทนะครับ แล้วเครื่องมันก็ไม่หมุนนะครับ หมุนเพื่อมันจะอบแห้งให้เรานะครับ เป็นเครื่องอบผ้า แห้งที่เขาทำธุรกิจเครื่องอบผ้ากันนะครับ ไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ ไปได้มอไซค์คู่ชีพนะครับ สะดวกดีนะครับ เรา ไปปั่นผ้านะครับ เขามีที่จอดรถน้อยนะครับ เอามอไซค์ไปนะครับ มันจอดง่ายนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงร้าน อบผ้าแล้วนะครับเขาเขียนว่าซักอบ24 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เรามาด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับ จอดรถง่ายนะครับ สะดวกนะครับ ของเขาดีจริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ใส่ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป ตากอีกแล้วนะครับ สะดวกมากนะครับ ก็จะมีเครื่องแลกเหรียญให้ด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้4 เหรียญนะครับ เป็นเหรียญ10นะครับ หรือว่าเหรียญที่ทางเครื่องเขา แลกให้มานะครับ ก็ใช้ได้นะครับ น้ำหนักน่าจะเท่ากันนะครับ40 บาทนะครับ อบแห้งแล้วไปใส่ได้เลยนะครับ ไฮเทคมากนะครับ ร่วงมาแล้วนะครับร่วงมาแล้ว ยังไม่พอนะครับต้องหยอดอีกนะครับเพราะว่าต้องใช้40 บาท ต้องใช้4 เหรียญนะครับ มาแล้วครับ ตรงนี้นี่เองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าผมหยอดยังไงนะครับมันถึงเสียเงินฟรีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ความผิดของทางร้านนะครับไม่ใช่ความผิดของทางเครื่องซักผ้านะเป็นความผิดของเราเองนะครับที่ดูไม่ดีเองนะครับหยอดเข้าไปใหม่อีก4 เหรียญนะครับก็คือ40 บาทนั่นเองนะครับ ก็เป็นประสบการณ์นะครับที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ผ้าวางตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราจะไปหยอดเหรียญกันนะครับ คือเอาผ้าใส่ก่อนนะครับค่อยหยอดเหรียญนะครับจะโฟกัสให้ดูนะครับว่าตรงไหนนะครับ ที่ไปหยอดแล้ว เงิน ร่วงไปแล้ว กดสตาร์ทไม่ได้นะครับ จะมีปุ่มสตาร์ทอยู่นะครับ อันนึงเป็นเครื่องบนอันนึงเป็นเครื่องล่างนะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ เขาก็มีคำเตือนนะครับว่าถ้าเราใส่เกิน เส้นที่เขา คาดสติกเกอร์ไว้นะครับ มันจะเยอะเกินนะครับผ้าก็จะ ไม่แห้งนะครับ อบแล้วจะไม่แห้งนะครับก็จะ ชื้นอยู่นะครับเราต้องหยอดเหรียญเข้าไปเพิ่มนะครับ ถ้าใครเจอผ้าที่ไม่แห้งนะครับก็ใส่ไม่ได้นะครับจะชื้นๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าพลาดตรงไหนนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่า หยอดไปแล้วเสียเงินฟรีกดสตาร์ทไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้นะครับเป็นเครื่องบนนะเครื่องบนนะครับเขามี2เครื่อง turn กันอยู่นะครับ มี2เครื่อง turn กัน นี่เป็นเครื่องข้างบนนะครับเราจะ ดูตามลูกศรนะครับลูกศร ถ้าหยอด รูนี้นะครับเราไปกดสตาร์ท ที่เครื่องข้างล่างนะครับมันก็จะไม่ติดนะครับจะต้อง หยอดรูนี้นะครับ4 เหรียญนะครับ2 3 4เรียบร้อยนะครับไปกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ครั้งแรกที่ผมมาใช้นะครับผมไปหยอดรูนี้นะครับซึ่งก็คิดว่า หยอดรูไหนมันก็จะสตาร์ทได้นะครับหยอดรูนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องข้างบนนะครับเครื่องนี้นะครับ ถ้าหยอดรูบนก็ต้องกดสตาร์ท เครื่องข้างบนนะครับ แต่เมื่อกี้ผมหยอดรูล่างนะครับกดสตาร์ทเครื่องนี้นะครับ ใช้เวลา28นาทีนะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับตุ้ม ไปแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ ปกตินะครับผมจะมาใส่ไว้แล้วก็ตั้งเวลาไว้นะครับบวกไปอีก28นาทีนะครับหลังจากที่ใส่นะครับ ก็ค่อย ขับมอเตอร์ไซค์กลับมานะครับ วันนี้ก็น่าจะนั่งเฝ้าอยู่นี่แหละนะครับ จนกว่าผ้าแห้งนะครับ พอดีวันนี้ไม่มีคนที่มาใช้บริการเลยนะครับก็มีคนเดียวนะครับ แต่ก็มีอีกเครื่องนึงนะครับที่เขาใส่ไว้แล้วเขาก็น่าจะตั้งเวลาไว้นะครับ ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพลหมูย่างเกาหลีไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้นำประสบการณ์ดีๆนะครับมาแชร์กันในโลกออนไลน์นะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ตอนนี้เวลานับลงมาที่4นาทีแล้วนะครับ อีก4นาทีนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือน ปิ๊บๆนะครับจากเครื่องนะครับเพื่อให้นำผ้าออกนะครับ28นาทีแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับได้อบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี้ก็แห้งเลยนะครับไม่ต้องไปตากอีกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้นะครับนำพลหมูย่างเกาหลีนะครับได้มาทำคลิป แชร์ประสบการณ์นะครับในการหยอดเหรียญผิดที่เครื่องอบผ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนำพลหมูย่างเกาหลีด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม